สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามานั่งสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะคะ อาคารจอดแล้วจอนะคะตอนนี้เรากำลังผ่านทางโค้งสถานีรถไฟฟ้าอยู่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเอ๊ะเหมือนเขาอ้าวเขายังไม่เปิด ก็ยังไม่เปิดให้ใช้จอดแล้วจอนะคะตรงนี้แล้วต้อง สงสัยต้องไปกลับรถ
จากฝั่งนู้นฝั่งเดียว
ให้จอดด้านโน้นด้านเดียวนะคะยังไม่ได้เปิดให้ใช้ อันนี้สถานีรถไฟฟ้าคูคตนะคะเดี๋ยวเรากลับรถไปที่อาคารจอดรถกัน ตอนนี้เราก็กลับรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปในอาคารจอดแล้วจรนะคะ ที่สถานีรถไฟฟ้าคูคตนะคะเปิดใช้งานวันแรกวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะคะวันนี้เป็นวันที่ 19 ธันวาคม 2563 นะคะเราก็เลยจะมาทดลองนั่งรถไฟฟ้า กันนะคะจากสถานีคูคตไปที่จตุจักรนะคะวันนี้เราจะไปเดินเที่ยวจตุจักรกัน นี่ อาคารจอดรถรถก็ยังโล่งๆว่างๆนะคะเพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครเข้ามาใช้บริการเยอะ อาจจะดูงงๆนิดนึงเอ๊ะแล้วจะให้เข้าทางไหนอ๋อต้องม้วนออกไปตรงนี้แล้วก็ค่อยไปวนเข้าอีกทีนึงนะคะ
นี่เป็นจุดจอด
ตรงนั้นเป็นที่จอดส่งผู้โดยสาร เราจริงๆเราต้องมาเข้าตรงนี้นะคะ ด้านซ้าย จริงๆเราต้องมาเข้าตรงนี้ ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะครั้งแรกเนาะครั้งแรก นี่ก็จะเป็นให้กดรับบัตรนะคะ คนข้างหน้าเขาปี๊ดมันต้องกดสีเขียวรับบัตรไหม นี่ค่ะ เขาให้ท่าบัตรหรือว่าถ้าเราไม่มี
กรุณากดปุ่มสีเขียวเพื่อรับบัตร กรุณารับบัตร
กดปุ่มสีเขียวแล้วรับบัตรนะคะจะเป็น
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ บัตร นี่ เราก็จะถือไปเพื่อเพราะว่ามันน่าจะมีค่าที่จอดรถนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ความสูงก็จะอยู่ที่ 2.4 เมตรนะคะตรงนี้รถยนต์ธรรมดาของเราเข้ามาได้เลย โอ้ ชั้นหนึ่งเหมือนจะเต็มแล้ว เราอาจจะต้องขึ้นไปชั้นสองหรือเปล่าคะเนี่ย ขึ้นไปชั้นสองเลยจ้าชั้นสองอยู่ที่ 2.1 เมตรนะคะรถใครสูงก็ต้องระวังนิดนึง โอ้ก็รถเยอะนะคะ ไม่ถือว่าน้อยนะเนี่ย เกือบเต็ม เหมือนจะเหลืออยู่2คันป่ะที่ชั้นนี้เห็นตัวเลขแวบๆนะคะ ที่ชั้น2โอ้โอ ต้องขึ้นไปอีก
อันนี้พามาดูพื้นที่
อันนี้เราพามาสำรวจที่จอดรถกันนะคะ ว่า หลายคนก็อาจจะรอคอยมานานนะคะ เราก็เหมือนกันรอคอยรถไฟฟ้าสายคูคต มานานมากแล้ว แล้วครั้งนี้เปิดเราก็ต้องมาทดลองใช้กันนะคะ คนทางลำลูกกาของเราก็จะเข้าเมืองได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปฝ่าวิกฤตรถติดนะคะ ต้องขึ้นมาชั้น3อีกแล้ว
อันนี้เหลือคันเดียว
อันนี้เหลือคันเดียว งั้นเราไปต่อชั้น4เลยค่ะ โอ้ อันนี้เพิ่งเปิด วันแรกๆรถยังเต็มขนาดนี้นะคะ อันนี้เหลือ36คันนะคะ นี่คนที่ขึ้นมาก่อนเราเขาก็กำลังจะรอจอด จะมีเซ็นเซอร์นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ แต่เหมือนเขายังไม่เปิดนะ ไม่เห็นสีเขียวสีแดง มีไหม
ตัวไหนเขียว เขียวคือ
เขียวคือว่าง
ว่าง แดงคือ
เต็ม
หยุด
อ๋อ แดงคือหยุด ให้หยุดรอเหรอ เนี่ยเขาจอดแล้ว นี่ เราก็จอดตรงนี้แหละ นี่ ตรงนี้ยังเหลือที่ว่างนะคะ จอดได้ง่ายๆสบายสบาย เราได้ที่จอดรถที่ชั้น4นะคะ อันนี้ ขณะนี้เวลา 11:16 น.นะคะ เราได้ที่จอดรถชั้น4โอเค เดี๋ยวเราเดินไปที่สถานีรถไฟฟ้ากันค่ะ จอดรถเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สถานีกันค่ะ มีผู้มาใช้บริการค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่หนาแน่น แต่ถ้าเกิดเปิดเต็มรูปแบบน่าจะเยอะกว่านี้ กำลังเดินไปที่สถานีค่ะ นี่นะคะ เราต้องลงไปข้างล่างเพื่อที่จะลงทางเชื่อมนะคะ ลงลิฟต์ก็ได้
ตรงนี้มีถนนนะครับ
นี่ค่ะเราจะเป็นทางเชื่อมไปสถานี นี่นะคะเราเดินมาด้านนี้นะคะ
นี่เป็นรับส่ง รถเข้ามาส่ง ผู้เดินทางเสร็จรถก็จอดไปเลย ไม่ต้องจอดขวางถนนด้านนอก
เป็นที่จอดรถข้างในนะคะเมื่อกี้นี้ แล้วก็เป็นลิฟต์สำหรับคนพิการนะคะ นี่ป้าต้องถ่ายรูปให้หนูตรงนี้ นี่ค่ะสถานีคูคต ด้านใน นะคะเดิน ตรงนี้ก็เป็นการทดลองใช้นะคะ โอ้ใหญ่โตกว้างขวางนะคะ มีที่ขายตั๋ว เราจะไปที่จตุจักร
อยู่ไหนว่าจอด
ตรงหมอชิด N8 N8 อันนี้ฟรี
ฮะ
เราเลือกเอง นี่นะคะ จะฟรีนะคะ ยังไม่ต้องเสียค่าบริการไปที่หมอชิดอีกป่ะป๊า ไปกดที่ N8 จำนวนหนึ่ง โอเค นี่นะคะเราก็จะได้บัตรมาแล้วตอนนี้จาก สถานีคูคตไปที่จตุจักรหรือว่าหมอชิดฟรีนะคะไปกันค่ะ
ลานจอดรถเป็นทางที่
นี่นะคะ แตะแล้วก็เข้ามานะคะ มีบันไดเลื่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดส่วนลดที่จอดรถนะคะ เอาบัตรที่เราได้จากที่จอดรถจากที่เรากดรับเมื่อกี้นี้ ค่าบัตรเพื่อลดส่วนลดค่าจอดรถ
แล้วไงต่อ
บันทึกสำเร็จยัง ถ้าบัตรเสร็จแล้ว
ยังไงต่อ
เวลาที่เข้าจอด น่าจะตอนกลับว่าส่วนรถเดี๋ยว ขั้นตอนนะคะ จะมีบันไดเลื่อนนะคะ ชั้นนี้ นี่นะคะ พอดีเลยค่ะ นี่เราขึ้นมา คนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะคนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ปลายทางสุขุมวิทนะคะ
ท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้า และตลอดเวลาที่ใช้บริการ งดการพูดคุยภายในขบวนรถ และหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากัน ขอบคุณค่ะ
To prevent the spread of COVID-19, passengers are required to wear face masks before entering the BTS SkyTrain system. Please keep your mask on throughout your journey, avoid directly facing other passengers, and refrain from talking. Thank you.
ไม่ได้เป็นมันแค่ตา
แยกคกอ กรมอนามัยพบว่าสถานการณ์ค่าฝุ่นละออง PM
ไม่ซ้ำ ไม่ตามใคร ไม่ติดกับอะไรเดิมๆเป็นเจ้าของ Mazda 2 ใหม่ ดอกเบี้ย 0% 1-31 ธันวาคมนี้ New Mazda 2
เนี่ยขิงแฟนเองและติดซีรีส์มากมากซะจน
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ สถานีหมอชิต จตุจักร มาถึงแล้ว
ไม่ว่าบินไหนๆก็จ่ายผ่านหมอชิต
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลง รถกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้า และตลอดเวลาที่ใช้บริการ งดการพูดคุยภายในขบวนรถ และหลีกเลี่ยงการหันหน้าเข้าหากันขอบคุณค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ เรานั่งขบวนนี้มานะคะวันนี้ ยาวเหมือนกันนะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไป นี้เรามาอยู่ที่สถานีหมอชิตนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 25 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช็อปกัน ฝากกดไลค์กดติดตาม Tatar Life Yogurt ด้วยนะคะ พามาเที่ยวขึ้นรถไฟฟ้าค่ะวันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ